เนาะมิ่งเนาะเออเฮ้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 อเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ผมเหงาจังครับผมเหงาจัง ผมก็สิกินโดนัทไปถาๆไป <laughs> ซ่าหมูพีบัวบานมาซ่ามัน พี่ดาวมา สวัสดีค่ะ กับช่องพังหางดีนะคะ ปุ้ย <laughs> เตรียมใส่โซ่แล้ว โอ้โห ขาหลังเพิ่น ปั๊บปั๊บระวังนะขาหลัง <laughs> ไปแล้วโอ้โอ้ <laughs> ปั๊บปั๊บเด้อ ระวัง ไปแล้ว ความซนของเขา เฮ็ดจังไดได้เนาะ เด็ก เด็กเด็ก ดื้อเหมือนเด็กๆเลย อันนี้ช้างเด็ก มาลูกมาเร็วเร็วมิ่ง นำแต่พ่อใหญ่พริกอย่างเดียวเลย <laughs> เขียว เขียวเป๋ได้เขียว หืม เฮ้ย จ้องอีหยังน้อ หูพึ่งพึ่งวึกอยู่น้อ ไปบ่ ไปหาอันเล่นต่อเฟียงบ่ เกี่ยวข้าวเนาะ เอาไปลงไว้อยู่ไฮ่นาคือสิดีเนาะ พู้น อุ้ย เอา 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 โดนัท โดนัท เอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ คือสิแซ่บว่า แซ่บแฮง แซ่บแฮง พู้น <laughs> เด้ ผมคันครับ ผมคัน เออ ระวังเด้อครับ ระวังหูเจ้าถลอกเด้ เออ เอาถู เออ ถู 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 ถูให้มันเหลี่ยมๆ ไปโลด อีหยังวะ อีหยังวะ แซ่บบ่ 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 โดนัท อร่อยครับ อร่อย พู้น พู้น เออ มื้อนี้สิมีแม่ FC มาเยี่ยมผมบ่น้อ เนาะ มิ่งเนาะ เออ เออ ผมเหงาจังครับ ผมเหงาจัง พวกพี่เดอะแก๊งก็ไม่อยู่ ผมไม่มีเพื่อนเลย ไม่มี บ่มี พวกพี่ๆ ย่างมาหา พวกบัวบาน พี่บัวบานก็ไปงานสุรินทร์ พี่ดาวก็ไป ผมเลยไม่มีเพื่อนครับ ผมเหงาครับ ผมก็สิกินโดนัทไปถ่าๆ ไป <laughs> ซ่าหมู่พี่บัวบานมา ซ่ามันพี่ดาวมา เนี่ย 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 เด็กๆ ไม่รู้ทำอะไร ขยะเยอะเลยลูก โอ้ มา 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 ออกมาเลย ออกมาเลยครับ เนี่ย เล่นกับพวกพี่ๆ พี่ไก่เนี่ย เห็นไก่ไหม ไก่หลายโต พุ่น เพิ่นกะ แต่ว่าหูผึ่งอยู่ ตาหน่อยเหลียวเบิ่งอยู่ เหลียวเบิ่งไก่ อู้ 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 มิ่ง เฮ็ดหยังน้อ เฮ็ดหยังน้อ อย่าไปกัดเด้อลูก พี่ดิวครับ
ไม่รู้ เราค่อยพักเอา
ให้ผมปัดให้ก็ได้ เห็นบ่พุ่น ผมพุ่นอะ เอางวง เอามือผมลูบอยู่พุ่น กินอย่างเดียวเหรอโดนัท <laughs> เอา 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 เออ พี่ดิว กินโดนัทนำผมบ่ กินบ่ครับ แบ่งกันกิน ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มิ่งมงคล ให้แม่พังหางดี หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ